ครับ
สวัสดีครับชื่อจิ้งจอกขาวลูกเจ้าพ่อกุมภกัณฐ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลูกเจ้าพ่อกุมภกัณฐ์ครับ
สระบุรีนะ
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรา
มีพวกแมมมอสพวกพี่สันเพชรครับ
ก็เพื่อนพี่เนี่ยค่ายด้วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
16ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170นิดๆครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
70ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
สไตล์มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ
เสือเกมครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
เขาว่า ต้องดูเขาบนเวทีครับ
แล้วเดี๋ยววันนี้เจอกันก็แก้ไขบนเวทีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้
ครับ ครับ
ต่อยที่ไหนไว้ล่าสุด
ล่าสุด ต่อยรังสิตครับ
ที่รังสิตอ่ะวันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับ มงคลทรัพย์ครับ
เปมั่งเป็นไงมั่ง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
122ครับ
122วันนี้ต่อย 142ปล่อยขึ้นไปต่อยเลยเนาะ
42ครับ ครับ
เมื่อกี้มาแล้วชั่งไปไงผ่านแล้ว
ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
80ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาชนะเอาค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
คุมครับ
กี่กิโลได้
5-6 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
50-60 ครั้งครับ
คนจังหวัด
ลพบุรีครับ
เด็กลพบุรีอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ผมก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
ขอโชคดีครับ